สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่นาที่เคารพรักทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตกันอีกแล้วกับเกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งการ์ดใหม่เพิ่งที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับ สองสาวนะทารุนทูล่ากับเฮน่านะ มี stat ค่าแต่ละอย่างเป็นยังไงไปดูกันเลย คนแรกนะครับ น้องทารันทูล่าแต่ ถือปืนมาเลยนะครับ สาวคนนี้นะครับ ที่การ์ดคลาส A บวกนะครับเลเวล เต็มแล้วนะยี่สิบห้า มีข้อดีก็ตรงนี่ครับ การชนะเกมโบนัสแล้วก็ ส่วนลดการซื้อต่อนะครับตั้งหกสิบเก้านะครับ คือ ถ้าเล่นเล่นสายเกมโบนัสนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ นี่แต่น้องเฮน่านี่สิครับ การควบคุมลูกเต๋านะครับหกสิบหกนะครับ เอ่อเยอะกว่าจัสตินนี่นะครับซึ่ง เยอะกว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เนี่ยฮะ ที่คลาสอ่าการ์ดคลาส A บวกนะครับ เฮน่าเนี่ย มีหกสิบหกแต่จัสติน มีแค่ห้าสิบหกเองนะครับเยอะกว่าตั้ง สิบแต้มนะครับคือถ้าเล่น สายควบคุมลูกเต๋านะครับ คือทอยแม่นนะครับแนะนำเลยครับน้องเฮน่านี่เอง แล้วก็ นี่เพิ่ง อัพกันไปสดๆมันๆนะครับกับลูกเต๋าอันใหม่นะครับลูกเต๋าอวกาศนะครับซึ่ง มี ราคาเพชร ใช้เพชรสองร้อยนะครับในการซื้อแล้วก็เมื่ออัพเลเวลเต็มสิบเนี่ย มีข้อดีตรงนี้ครับส่วนลดการซื้อต่อ ตั้งยี่สิบห้าแต้มนะครับแล้วก็ นี่ครับนี่โชว์กราฟิกว่าตอนเลเวลเต็มเป็นยังไงนะซึ่งลูกเต๋าอวกาศนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของคนมีทุนทรัพย์หรือจะเก็บสะสมเพชรมาฟรีๆก็ มีซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับแต่โดยหลักๆค่า status จะคล้ายๆกับลูกเต๋าหลากสีนะครับ แต่อย่างที่บอกนะมี เพิ่ม ส่วนลดในการซื้อต่อนะครับเป็นยี่สิบห้า โอเคนะครับแล้วก็ ข่าวต่อไปนะครับก็คือนี่แผนที่ใหม่ของเราครับคือแผนที่อวกาศครับ ซึ่งสำหรับแผนที่อวกาศเนี่ยครับทาง Line ได้อธิบายฟีเจอร์และลูกเล่นประจำแผนที่ไว้ว่าจะเป็นแผนที่ที่สร้างมิติใหม่ให้กับ การเล่นเกมเศรษฐีอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่ง จะมีการสร้างหลุมดำกับหลุมขาวนะครับที่มีในเฉพาะแผนที่นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่ง หลุมดำกับหลุมขาวเนี่ย ในแผนที่นะครับ ผู้เล่นจะสามารถสร้างหลุมดำได้นะครับ เมื่อตก ไปช่องของแลนด์มาร์คฝ่ายตัวเองนะฮะ โดยระบบเนี่ยจะให้ผู้เล่นเลือกสร้างหลุมดำได้เพียงหนึ่งหลุมเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถสร้างหลุมดำในช่องใดก็ได้นะครับ แต่ขอเป็นแดนตัวเองนะครับ และเมื่อสร้างหลุมดำแล้วนะ ระบบจะสุ่ม หลุมขาวให้ทันทีนะครับ โดยความสามารถพิเศษของหลุมดำและหลุมขาวนี่ก็คือเมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง ทอยไปตกที่หลุมดำนะครับ ผู้เล่นคนนั้นจะถูกดูดวาร์ปไปโผล่ในอีกทีไปโผล่ในหลุมขาวนะฮะ ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ เดี๋ยวมันต้องมีเทคนิคการวางหลุมดำต่างๆนานานะครับ ทั้งเทคนิคการวางหลุมดำเป็นกับดักแหมไปไว้ที่เมืองศัตรู แบบแบบไม่ให้คือลงไปแล้วไม่ให้อัปเกรด อะไรประมาณนั้นเลย หรือให้ไปโผล่ที่หลุมขาวเมืองไฟเราอะไรอย่างนี้ หรือจะใช้เพื่อป้องกันเมืองตัวเองนะครับ ที่เมืองราคาแพงๆแล้ว สร้างหลุมดำไว้เลย ป้องกันฝ่ายตรงข้าม แบบ มายึดไปครองอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องรายละเอียดเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวถ้า ทาง Line release แผนที่อวกาศมาอีกทีก็จะ แนะนำกันอีกทีนะฮะ แล้วก็ จะมี เอ ช่องตรง สถานีอวกาศนะครับ สถานีอวกาศตรงไหนก็ อยู่ตรงนี้นี่เองช่อง ที่เป็นจ่ายภาษีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะฮะ อ่าซึ่งในแผนที่อวกาศเนี่ยช่องที่เป็นตำแหน่งภาษีก็คือ จะเปลี่ยนเป็นช่องสถานีอวกาศซึ่งถ้าใครตก แล้วจะต้องเสียเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากทรัพย์สินที่มีอยู่โอ้ย คล้ายๆกับการเสียภาษีนี่เองแต่โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ โหดเหมือนกันนะเนี่ยเงินจะถูกสถานีอวกาศเก็บไปนะครับ ไว้ที่จุดเริ่มต้นและสะสมยอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาตก ที่จุดเริ่มต้นอ๋อ เอาเงินไปสะสมที่จุดเริ่มต้นครับถ้าใครไปตกจุดเริ่มต้นก็ได้ตังก้อนนั้นไปเลยว่างั้นอืม ก็แผนที่อวกาศนะครับจะถูกอัปเดตให้เข้ามาให้เล่นกันเร็วๆนี้นะครับซึ่ง ทาง Line ประกาศเอาไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครมือไม้สั่นอยากเล่นใจจะขาดแล้วก็ ตอนนี้ก็สอยลูกเต๋าอวกาศมาครอบครองกันก่อนนะครับซึ่ง status ไม่ธรรมดาแน่นอนครับก็ ยังไงก็นะครับแบ่งเวลา ออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ไปอ่านหนังสือ เที่ยวบ้างเล่นบ้างพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องกันบ้างนะครับอย่ามัวแต่ทอยกันอย่างเดียวนะฮะ โอเควันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ